สวัสดีปีใหม่ครับชาวสิงห์ครับผมจันทร์ณัฐการแก้วเพิ่มจาก YouTube ช่อง natlucky456 นะครับหรือณัฐการนำโชคนะครับ มาดูดวงปี 2567 ปีทองของชาวสิงห์นะครับเรื่องการงานที่เด่นที่สุดนะครับ ชาวสิงห์คือคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์ตามเวลาตกฟากหรือเวลาเกิดนะครับบางคนก็จะถามว่าลัคนากับราศีมันต่างกันยังไงนะครับ ลัคนาคือคำนวณจากเวลาตกฟากหรือเวลาเกิดนะครับ ส่วน คนราศีสิงห์ก็คือเกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับ คนที่มีอาทิตย์อยู่ที่ราศีสิงห์เป็นเกษตรอยู่ตรงนี้นะครับ ใครมีทั้งลัคนาหรืออยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ และเกิดช่วง 17 สิงหาถึง 16 กันยายนคือเป็นทั้งลัคนาและราศีอยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยนะครับก็ถือว่า ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรกลุ่มลัคนานะครับก็ทำให้คนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีมีความเป็นผู้นำสูงนะครับ นิสัยร่าเริงเหมือนเด็กๆนะครับชาวสิงห์ เข้ากับคนได้ง่าย วัยเรียนนะครับ ปี 2567 ในวัยเรียนชาวสิงห์ก็ยังขยันขันแข็งในการศึกษาเล่าเรียนนะครับ ใครที่จะสอบเรียนต่อนะ สอบชิงทุนการศึกษาไปต่างประเทศก็มีเกณฑ์จะสอบได้เหมือนกันนะครับ หรือสอบเข้าทำงานก็มีโอกาสสอบติดครับ วัยทำงานนะครับการงานเด่นที่สุดในรอบ 12 ปีอย่างที่เกริ่นไว้แต่แรกนะครับ ชาวสิงห์จะพัฒนาธุรกิจการงานให้เจริญก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหยิบจับงานอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จ ยิ่งหลังเมษายนไปแล้วนะครับการงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส นะครับ มีให้โชว์ฝีมืออย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับแถมทำงานเข้าตานายด้วยนะครับ ผู้คนที่เป็นลูกจ้างหรือข้าราชการได้รับการโปรโมทให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานให้ดีขึ้น งานดีเด่นดังปังสุดๆไปเลยนะครับ คนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับการงานก็ยังไปได้ดีนะครับขยับขยายธุรกิจบางคนขยับขยายสาขานะครับ นะสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นที่สุดในรอบ 12 ปีนะครับ ดวงได้องค์เกณฑ์จากดาวพฤหัสนะครับทั้งปีนะครับตั้งแต่ 30 เมษายนปีนี้เป็นต้นไปนะครับ ปัสสาวะทะสะต้ององค์เกณฑ์ชีวจันทร์ภูเมนผ่องแผ้วอีกองค์พระสุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพญานะครับโดดเด่นมากนะครับ ดวงเด่นเรื่องการงานนะครับ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตานะครับ นะนอกจากนี้ช่วงกลางพฤษภาถึงกลางมิถุนาดาวอาทิตย์มา ทับดาวพฤหัสได้องค์เกณฑ์เพิ่มมาอีกหนึ่งดวงนะครับ ดาวอังคารเข้ามาสมทบอีกนะครับ13 กรกฎาคม ถึง 26 สิงหานะครับการงานเข้ามาเยอะมากนะครับการงานโดดเด่นมากได้ทั้งคู่มิตรคู่สมพลเข้ามานะครับ ส่วนดาวจันทร์มาทุกเดือนนะครับดาวอังคารอยู่ตรงนี้ก็เป็นราชาโชคนะครับดาวจันทร์ มาทับดาวพฤหัสก็ได้ดาวคู่ธาตุด้วยนะครับ แถมดาวจันทร์ก็มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับเพราะฉะนั้นการงานโดดเด่นมากนะครับ งานดีเด่นทุกเดือนนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ การเงินก็ยังโอเคนะครับ การเงินก็ยังดีนะดี งานดีเงินก็ต้องดีเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ก่อนแนวโน้มจะมีการเงินเสียหายรายจ่ายเยอะช่วง ดาวการเงินมาทับราหูคู่ศัตรูในเรือนมรณะนะครับ ตั้งแต่วันที่3มีนาถึงวันที่7พฤษภาคม 2567 ช่วงนี้ชาวสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินให้ดีนะครับ แนวโน้มการเงินรั่วไหลรายจ่ายเยอะนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมทั้งปีการเงินดีตลอดนะครับ แต่รายจ่ายก็เยอะเหมือนกันนะครับเงินเข้ามาเยอะรายจ่ายก็เยอะเนื่องจากถูกดาว ราหูเล็งเรือนการเงินด้วยนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครองนะครับคนโสดและผู้ที่แต่งงานแล้วต้องระมัดระวังเรื่องความรักให้มากนะครับ ผู้ที่แต่งงานแล้วความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกับผู้ครองคนรักมักจะขัดแย้งขัดใจกันบ่อยนะครับ ก็ขอให้ใจเย็นนะครับ ค่อยๆคุยค่อยๆแก้ปัญหานะครับ คนโสดในช่วงนี้ก็ยังไม่ควรจะไปมีความรักหรือไปแต่งงานนะครับถ้าแต่งงานช่วงนี้อาจจะมีปัญหาตามมาในภายหลังนะครับ โดยเฉพาะ ดวงจะมีปัญหาเรื่องคู่ไปอีกปี2ปีทีเดียวนะครับ ผู้ที่แต่งงานแล้วแนวโน้มจะมีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวผู้ครองคนรักนะครับบางคนก็มีมือที่3เข้ามาหรือบางคนอาจจะไม่มีมือที่3แต่คู่ครองอาจจะเจ็บป่วยหรือจู้จี้ขี้หึง ทำให้เจ้าชะตารู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสียง่ายนะครับ อารมณ์ร้อนง่ายด้วยนะครับดาวเสาร์เข้ามาเล็งเนี่ยนะครับหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ง่ายนะ ชีวิตตกกังวลตีตนไปก่อนไข้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดมากบางครั้งไม่มีใครหรอกครับอาจจะคิดไปเองนะครับคิดว่าเขามีกิ๊กมีอะไรเงี้ยนะครับ เรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพ ระวังโรคเครียดนะครับ ยิ่งใครมีดาวตั้งรับเป็นดาวพุธศัตรูกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับ เช่นดาวพระศุกร์ดาวจันทร์เนี่ยจะมีเรื่องเครียดวิตกกังวลตีตนไปก่อนไข้นะ ทำให้เป็นโรคประสาทขึ้นมาได้วิตกกังวลมากเกินไปนะครับ บางคนกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปก็มีนะ เพราะฉะนั้นก็รักษาสภาพจิตใจให้ดีนะครับ อย่าไปคิดมากอย่าวิตกกังวลตีตนไปก่อนไข้อยู่กับปัจจุบัน เหมือนพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะครับ ไม่ต้องวิตก กับอนาคต นะไม่ต้องไป เสียดายอดีตที่ผ่านไปอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครสนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการติดต่อติดตามได้ที่สถานีวิทยุ FM 97 นะครับในรายการทุบโต๊ะโหรทุกวันจันทร์ 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ เบอร์โทรสถานีนะครับ 022763633 นะครับ 022763633 หรือเข้าไปที่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เข้าไป ฟังจากFM 97 นะครับ Facebook Live นะครับ กดเข้า Facebook ได้เหมือนกันนะครับดูแบบสดๆได้เลยนะ หรือต้องการพิสูจน์ความแม่นนะไม่แม่นยินดีคืนค่าครูค่าดูดวงให้นะครับติดต่ออาจารย์ณัฐการได้นะครับจองคิวได้ที่ แอดไลน์ไปที่ ขึ้นต้นด้วยแอดนะครับ นัท Astro NATASTRO นะครับนัท Astro นะ ขึ้นต้นด้วยแอด เบอร์โทร จองคิวดูดวงนะครับ 084 647 2929 ครับ 084 647 2929 นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดปี 2567 ครับสวัสดีครับ